สวัสดีครับผมก็ต่อจากอันที่แล้วนะ จริงๆอ่ะผมอัดไปแล้วแหละ แต่แม่งเนี่ยเว้ยไฟตกด้วยโอ้ยคลิป37 นาทีผมแม่งไปเลยอ่ะโอ้ยลงดันสร้างตัวอะไรให้ดูหมด ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาสั้นๆแล้วกันก็สำหรับคนที่จะเล่นนะครับ ที่สมัคร ID ไปอ่ะผมจะบอกให้ว่ามันต้องยืนยันตัวเองด้วยว่าคุณเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ ผมจะทำให้ดูนะ ก็สำหรับคนที่สมัครใหม่เว้ยนี่ พิมพ์ไปเลย ID บนนี้ เห็นปะเห็น ถ้าไม่เห็นก็เลื่อนมาข้างบนนะครับ ก็ มันจะมีที่ใส่ ID ปึ๊บ แล้วกดล็อกอินนะ ก็จะขึ้นมาเป็น Welcome ID ของคุณนะ แล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ย ปุ่มสีน้ำตาลนะครับ ปุ่มสีน้ำตาลนะ กดเข้าไป ปึ๊บมันเนี่ยจะขึ้นมา มีให้เลือก2อย่างคือ ซ้ายก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ขวานี่คือผู้เล่นเก่า ผมจะกดอันผู้เล่นเก่าให้ดู เนี่ยสำหรับคุณที่มี ID เซิร์ฟนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าคุณเสียดายข้อมูลคุณก็ใส่ ID เกมเรทของคุณไปอ่ะ ID เซิร์ฟที่แล้วอ่ะของ NA อ่ะ ข้อมูลที่คุณเคยเล่นไว้ตัวละครอะไรมันก็กลับมาหมดเลย แล้วก็ติ๊กปุ๊บตกลงนะ ก็กด confirm ไปแต่ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ นี่เลยครับ กดฝั่งซ้ายมือนะ I am a new grandchase user นะ ปึ๊บ Welcome to grandchase เนี่ย ปึ๊บโอเค ก็อันนี้เป็น ID ที่ผมไม่ได้สมัครไปเล่นเองนะ ก็ แค่นี้แหละ กดปุ่มเดียวปุ๊บ กดด้านซ้ายปุ๊บมันก็ Welcome เลย แต่มันมีอีกปัญหาหนึ่งคือ สำหรับคนที่ยืนยันตัวแล้วแต่มันเข้า ID ไม่ได้นะ ก็ถ้าเข้าไม่ได้จริงให้โหลดนี่ครับ Hotspot Shield มา โหลดมาฮะ เปิดแค่ครั้งแรกนะที่ผมบอกไปอ่ะ คือเปิดไปเฉยๆครับ โหลดมาติดตั้งเปิดปุ๊บ แล้วก็กดเข้าเกมไปปกติอ่ะ เนี่ย กดเข้าเกมปกติเลย แล้วมันก็จะล็อกอินได้เลย แต่บางคนมันก็เข้าได้เลยไม่ต้องมุดเลย งงอยู่ ก็ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ยืนยันเลย เวลาเข้าเกมแบบปุ๊บไม่จะเด้งมาหน้าเว็บเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะขึ้นในหน้านี้มาให้ ก็ให้เลือกด้านซ้ายนะ อันนี้คือสำหรับคนที่ยืนยันไปแล้วก็จะขึ้นอย่างเงี้ย นี่คือเล่นได้แล้ว ก็ไม่มีอะไรนะ ถ้า มีปัญหาอีกก็ทักไปได้นะ ไม่ใช่ครับ ก็ คือก็คงไม่มีอะไรหรอกปัญหามันนะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็สำหรับใครที่เข้าไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ลองถามมาดูนะว่าคุณยังไม่ได้ทำขั้นตอนไหนนะ ก็มาถึงผมก็มีแค่สมัครยืนยันเมล แล้วก็ สมัครปุ๊บเสร็จใช่ปะ ในตรงสมัครเสร็จอะมันจะมีข้างล่างให้กด3อันเว้ยก็ Gmail Hotmail Yahoo คุณจะใช้อะไรก็ได้คุณก็กดไป ทีเนี้ยคุณก็เข้าไปยืนยันอีเมลของคุณ ก็ก็เสร็จละ แล้วทีเนี้ย พอสมัครเสร็จใช่ปะคุณก็มาล็อกอินหน้าเว็บเว้ยแต่มันจะล็อกอินให้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็เนี่ยกดไอ้ตรงเนี้ยแหละ เราก็เลือก ซ้ายมือสำหรับผู้เล่นใหม่ ขวามือสำหรับผู้เล่นเก่า โอเค นะตัว patch ก็ไอที่ผมเข้าไปดูอ่ะมันจะมีให้เลือกอยู่2อย่างเว้ยเป็นแบบสร้างตัวปุ๊บ70กับอีกอันนึงได้เหรียญฮีโร่100เหรียญกับอะไรไม่รู้ผมว่าไอ้ด้านซ้ายแม่งคุ้มกว่า ด้านซ้ายคุ้มกว่าจริงเลือก70ได้ชุดเซตธานาทอสมาใส่ด้วยได้กาชาด้วย แม่งโคตรเจ๋งเลย แล้วก็ สำหรับใครที่ ยังไงอะ อยากถามว่า patch มันถึงไหนแล้วก็ถึงมีไอตัวใหม่แล้วครับมีเด็กตัวใหม่แล้ว ผมเข้ามาดูเมื่อกี้ แล้วก็สำหรับคนที่สร้าง ID ใหม่อ่ะผมจะมีทริคมาแนะนำนะก็ตอนเลือกตัวเว้ยมันจะมี3ตัวพิเศษคือลินไออีเดลกับไอตัวเวกัสอ่ะ เวลาคุณพิมพ์ชื่อเสร็จใช่คุณกดตัวที่อยากได้ไปด้วยไอ3ตัวนั่นอ่ะ แล้วพอกดสร้างมันจะโผล่มาให้ด้วยตัวหนึ่งเหมือนผมเมื่อกี้ได้ลินมาทั้งที่แค่ไม่ได้ตั้งใจกดนะผมไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไร แนะนำนะอีเดลครับอีเดลเจ๋งกว่าครับเจ๋งโคตรๆนะเจ๋งกว่าเวกัสอีก แม่งคาสองโคตรโกงอ่ะผมบอกคำเดียวเลย <laughs> ก็ถ้าใครเข้าไม่ได้ก็เดี๋ยว ถามผมมาได้แล้วกันนะแต่ไอ้ลิงก์ hotspot อะไรพวกนี้ผมทิ้งไว้ให้ เหมือนเดิมครับโอเคบ๊ายบาย